มาเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยสิร้องกันสองคนปิดเต็นท์ร้องให้เขาดู
เอาละ
ลองดูลองดูเอาเป็นโรแมนติกเลยนะ
เต้นจะขยับไหมเพลงโรแมนติกนี่
ฮะ
เต้นจะขยับไหม
ขยับอยู่ครับ
ขยับเป็นจังหวะแบบไหน
ผมอาจจะเต้นกับไปในเต็นท์ไง เพราะมันยังไม่มีคนเคยร้องเพลงในเต็นท์นะ
ใช่ไหม
เขาไม่เคย
กี่เพลงจะอยู่ร้องกี่เพลง
เดี๋ยวดูก่อนครับดูก่อน
เอาจบงานรถไปยัง
โอ๊ยหายใจไม่ออกเลยจบงาน
พรุ่งนี้
ต้องมาดูคู่พี่เบสพี่ชายแนนด้วย
นะ เฮ้ย
เขาไปหวานกันในเต็นท์สองคนนี้
เอาละเอาละเอาละ
เฮ้ย
เฮ้ยใครอีกวะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเตะคะแนนอีก
ไป
เฮ้ย
เขาทำทานรอเขาไปเขาไปได้เต็นท์เขาร้องแค่เพลงเดียว ให้ทุกคนร้องคนละสองเพลงในเต็นท์
อ่า
แล้วเราร้องแค่เพลงเดียวเราเอาไม่จองเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าผลัก
ไปเขาออกมาจอเขาแล้วเขาเอินกองขึ้นไปเอาเต็นท์ที่ไม่มีปองของเครื่องเลยเอ้ย
เอาแล้วน้องปอร้องกับใครนี่
ฮะ
น้องปอ
เอาปอมาใคร
ปอมาคนเดียว
ต้องหาคู่ปอย
พี่ก็ร้องเพลงเป็นเด้
เอาละ